ระเบิดบินครับผม ระเบิดบินต้องมา ตุ้ม สวย โอ้โห หาห้องสิบยี่สิบนาที จี พี เอส จี พี เอส หาห้องนานมาก อย่างนี้ดีกว่า Junkrat Junkrat โอ้โห สามตัวแรกนี่แบบคุมโทนมาก ก็สวย เอ ตรงไหนดี เดี๋ยวกันครับเอามายิงปุ้งเป้งปุ้งเป้งผมว่าซอกเนี้ยแหละ มาซอกนี้แน่นอน มาปุ๊บเหยียบ ระเบิดหัวโป้ง โอ้โห เป็นไงจินตนาการ ตอนนี้เนียนยิงไปก่อนครับ ไล่เข้าไปทางขวา เฮ้ย เขาก็เล่น Junkrat เหมือนกัน อืมหืม มาซอกนี้แน่นอน มาปุ๊บเหยียบ ระเบิดหัวโป้ง โอ้โห เป็นไงจินตนาการ ผมไม่บุกขวาแล้วล่ะ ระเบิดทิ้งไปเถอะ ตุ้ม โอ้อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ตุยแล้วจะตุยแล้ว เออ เอาแทงเราไปแล้ว เอาไม่โดนมาโถเอ้ย สาดฝนระเบิดเข้าไปครับ ตุ้ม ตุ้ม สวย โอ้ทางไหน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  มุมกำลังดี มันน้อยหนาไปกิน ตุ๊บ ตุ้มเออเฮ้ยได้ตัวเดียว ตุ้มโอ้ไม่โดนรีบกดก่อน โอ้ thank you โอ้ยโหตกใจ อ้าว โดนได้ไงน่ะ เออเจ้าโหโอ้ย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  ซอกซอกแคบซอกแคบ ตุ้ม ตุ้มโอ้ยเฮ้ยโดนโดนโดน ไปแล้ว ระเบิดบินครับผม ระเบิดบินต้องมาตุ้ม สวย โอ้โหมันมากตานี้ นี่เนี่ยแหละนี่เนี่ยแหละนี่เนี่ยแหละ โอกาสไกลไปไหน โอ้ยโอ้ยโอ้ย ผมมาจากทางนู้น เป็นไหมเป็นไหม โอ้ยระเบิดบินต้องมาแล้ว ตุ้ม นั่นแหละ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  ขอระยะหน่อยขอระยะหน่อย มาแล้วมาแล้วอย่างนี้มาแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่แน่ <laughs> ตัวเดิมเลย <laughs> ตัวเดียวก็เอาตอนนี้ บุ้ม โอ้ยโอ้ยขอยายายา อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา สวย โอ้เปิดมาก็สวยแล้วเนี่ย
Score zero to zero. Switching sides. Five, four,
มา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 
three,
ผมเอาทางนู้นดีกว่า
one. Attack commencing. Escort the payload.
บาชั่นมาแน่นอนอย่างนี้ บาชั่นเซอร์ไพรส์ตรงนู้นแน่ๆเลย มี Junkrat ตัวเดิมนะครับ ตายอย่างนี้ใช่ไหมใช่ด้วย <laughs> ไม่กล้าบุกแบบเถื่อนๆเลยกลัวโดนยิงตาย ต้องลอง เอาตัวนี้แล้วกันตุ่ม ไปแค่ตรงนั้นก็ชนะแล้วอีกแค่นิดเดียว สวยครับผมไลฮาร์ดมีอยู่แล้ว แล้วจ้า อ้าวอ้าวยังไงอย่างนี้ เอเขินนะเนี่ย ตุ้ม เฮ้ยมันไม่ทัน สวยแล้ว ตุ้ม โอ้ยอย่าโดนไฟ เฮ้ยเนี่ยรู้จักกันเหรอเอาโดนเฉยเลย นาโนบูทนาโนบูท ดันเข้าไปครับอีกนิดเดียว นี่แน่ แล้วก็ victory เป็นเกมที่ดีครับเกมนี้ โอเคครับผมแล้วเราก็ลำเอียงกดให้ตัวเองไปเลยโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับชอบหรือเปล่าถูกใจหรือไม่ก็บอกผมด้วยนะครับผมขอบคุณที่รับฟังจนจบนะครับบ๊ายบาย